วันนี้มีลม มานา ข้าวนาดอน แต่ยังมีน้ำอยู่บ้างบางส่วน ข้าวนาดอนกับร้อยห้า ข้าวหนัก เหตุผลที่ต้องใช้ข้าวหนักก็เพราะว่ามันชอบทิ้งช่วง สิงหากันยานี่แหละ เมื่อปีที่แล้วตัดสองเถื่อ ปีนี้ก็ตัดสองเถื่อตรงนั้น อ่า ตัดสองเถื่อ ตรงนี้ก็ไม่เท่าไหร่ แต่ ได้ขนาดนี้ ก็ ต้องพอใจ เพราะ มันไม่มีอะไร ถ้าได้ขนาดนี้แล้วอยากจะได้ขนาดนั้น เขาเรียกว่าโลภมาก ซึ่ง ก็จะทุกข์มาก <coughs> ไอ้ตรงนั้นจอมปลวก เมื่อปีที่แล้วให้เขาดัน สวยนะตรงนั้นนะนะนะถ้าได้ขนาดนั้นทั้งหมด ย่า จอมปลวก ดินจอมปลวกดีเยี่ยม ดีมาก มีคนมาแนะนำว่าทำไมไม่ให้เขาขุด บ้า ไปให้เขาขุดเอาหน้าดินทำอะไร นี่นี่นี่ ยังมีน้ำอยู่ บ้าที่เปิดแล้วนะเมื่อวานนี่ วันก่อนก็ เอาเสียมมาเปิดเลย ยังเหลืออีกตั้งเยอะ อ๋อ ตรงนั้นแสดงว่าตรงนั้นมัน ต่ำ กว่าตรงนี้ ทีนี้ที่เราเปิด นี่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  มีท่อตรงนี้ ตรงนี้แห้งแล้ว นี่ ถ้าได้ขนาดนี้ เนี่ยนะ ข้าวที่ตัดใบออกก็จะประมาณนี้เลย นี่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  ข้าวก็ จะได้ห้าเดือน กับอีกสองวัน นี่นี่ ทีนี้ข้าวเม็ดเล็กปน วันนี้ยังไม่ตัดเพราะมือยังไม่ว่าง นี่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  นี่ถ้าได้ขนาดนี้ เต็มพรึบก็จะ มา น่าจะดีกว่าดำ นี่ ถ้าได้แบบนี้นะ ทั้งหมดนะ แต่มันเป็นไปไม่ได้หรอก ที่จะทำอะไรแล้ว มันจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ อันนี้พรมแดนติดคนอื่น เขาไม่ได้ตัด เขาไม่ได้ตัดก็จะประมาณนี้ ไอ้ตรงนี้ตัดสองเถื่อ นี่ ตรงนี้พรมแดน ของบ้านอื่นนี่นี่เขาไม่ได้ตัดก็จะรก มีใบเยอะ ไม่ได้ตัด ตรงนี้ตัดก็จะ ไม่ค่อยมีใบ ปีนี้น่ะ นี่ล้มมากเลยเขาเรียกว่าข้าวมารยาทงาม น้องฝนน้องลมมาวันก่อนสวัสดีครับเลยนี่นี่นี่ ไม่เคยมี ทำมาสามสิบกว่าปีแล้ว เนี่ยแปลงเนี้ย เพิ่งปีนี้เลยล้ม ถามว่าปีนี้สวยไหมบ้า เนี่ย ล้มมากที่สุดเท่าที่เคยทำมาสามสิบกว่าปี นี่ แต่ว่า ข้าวก็จะ สวยนะนี่ สวย พันร้อยห้า นี่ ตรงนี้คือแปลงที่ นี่ยังมีน้ำไหลนี่นี่นี่ น้ำไหลมา เดือนสิบสองแล้วนะเนี่ย เป็นกลางเดือนแล้วด้วย ยังมีน้ำขังอีกเพราะน้องฝนมาวันก่อนอีกสอง สามวันที่ผ่านมาตกหนักเลย นี่ เฮ้จากนี่แหละนี่นี่นี่ ไปนู่นห้าไร่ กลัวๆทางนี้ทางทิศตะวันตก พรมแดนทางทิศใต้ตรงนี้นี่นี่นี่ก็ไปนู่น ทางทิศตะวันออก แปลงเนี้ย เมื่อปีที่แล้วน่ะแล้งจัดเลย คิดว่าคงจะไม่ได้พัน แต่กลับแปลงนี้ได้สิบหกสอบปุ๋ยอ่ะนี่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 ได้ตัวนี้เลยถึงได้สามสิบกว่า แต่ปีนี้น่าจะ ได้เพิ่มขึ้น วิเคราะห์จากลูกตา ของคนทำนา นี่ตรงนี้หัก ปิดสองสาม รอบสี่รอบ ก็ไม่อยู่นี่ ไอ้ตัวนี้เอามากั้นน้ำเอาไว้ให้ข้าวมันตั้งท้อง ตรงนี้ก็เหมือนกัน พอน้ำมันมาจากทางทิศใต้ มาหนักเลยพายุอะไรหรอก จำไม่ได้ มาหนักเลย หัก ตั้งสองสามเถื่อ ปวดหลังหมดเลยเพราะมาปิดคะนานั่นเอง อ้าวขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะพามาดู ข้าวร้อยห้าได้ห้าเดือนกับสองวัน อีกสักวันสองวันก็จะเกี่ยวแล้วจ้าสวัสดีขอให้ถูกลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งก็แล้วกันคุณผู้ชม